โอเคก็ okay. o, สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับอยู่กับพานี้ก็อยู่กับดายอิงไรนยได้แล้วเปิดซะมืดเลยลพาร์ทที่5เดี๋ยวปักเควสก่อนอเอ๊ะนั่งจากพาร์ทที่แล้วเราไปเอาง่ายไปเอาแอนต่ซินมาไม่ได้ก็ทางทาวเวอร์ก็เลยให้เราไปคุยกับไรท์ซึ่งเอา ไม่เช้าอ่ะไปคุยกับไยไปแลกเปลี่ยนนะนุน่นไกลไหมไม่ไกลใกล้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 แต่ mm hmm. ก็จะตัดไปน,นุ่นเห็นตึกมาแล้วเด่นชาเด่นเชียวนะเออ Okay, Raheem, I'm here. Make sure they see you and know who you are. You don't want to sneak up on them. That's a good way to catch a bullet. Wish me luck, kid. Good luck, brother. You're going to need it. Don't shoot! Don't shoot! Anzo, what the fuck do you want? I'm here to see Rice. Brecken sent me. Brecken? That asshole on the tower? All right. What does he want? I come to make a deal. What kind of deal? The kind I make with Rice, not with his flunkies. ้องานรื่อกับหัวหน้าครับไม่ใช่กีกกี้มัน <c oughs> Welcome f r i ใครเป็นเพื่อนเองฮะ ฉั Dante, นปหาใจมากที่นหนมาขโมยของจากข้าไม่เคยเห็นครับไม่เคยเจอตอนโดดร่มมาข้างแรกเราไม่เคยเจอกันเลยซ้ายใครครับ I'm here to make a deal. A deal. For Anthazine no doubt. Desperate times. And what do you offer in return? Hmm? Your services? Your loyalty? Perhaps I should take both. Talk to Kareem. Do what he Kali... asks. And rise will consider giving your people some Anthazine. Understood? You mm. seem to have a choice. ไปด e เ t i กตีฟม,มีขึ้นสนิมทำงานไปที่ไหนก็ทำงานเอ๊ะเมื่อกี้ว่าอะไรเมื่อกี้ว่าอะไรใครใครครับ I right i'm kerry crane an american i have an uncle there lives in texas you're from texas you're a cowboy i from chicago okay al capone we'll be in constant contact over the radio that way i can make sure you get where you need to go and where's that exactly ปีนเสาใช่ไปปีนเสาเปิดเปิดเสาเปิดเสานึ่ว่าฝาายว่ะใ่แต่ช่วงนี้ติดฝาคายห้าครับเออไม่ค่อยได้มาเล่นองงลไรไม่ค่อยได้อัด ม,มีอะไร oh. ไม่ค่อยน่าสนใจแต่ก็ขายหน่อยแล้วกันผู้ขายด้วยโอเคโอเคซึ่งติดต่อกับ tre เฟรดต่อกับโรงางกัดลบป้ายลบป้ายอ่าอน,นี้ไวปีนปีน,ปนเออเร There's no question that's Suleiman. Guy's a psychopath. He's gone from ruthless politician to fucking warlord. Is he aware of your affiliation with us? No, he thinks I'm just a guy from the tower. In fact, he's making me jump through hoops before he'll give me any antizin. อไม่ต้องไปสนในไฟโง่ๆอันด้วยอะอืออืม,อม,อมให้ไปเปิดเสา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 เปิดหน้าซอมบี้ก่อนเลยแล้วกัน ออเปิดหน้าคุมบี้เสร็จแล้วก็ปิดเปิดเซฟเซอร โอ้โหเบนเยอะเยอะเยอะล่วงล่วงไปไปโอ้ยโอ้ยบอตีจะล่วงหมเนี่ยนั่นไงนั่นไงล่วงเลย นัวอานนี้อ่ะหมดยังหมดละเป็นเป็นเพราะหมวดฮาร์ดเหรอเลือดมันเลยไม่เพิ่มทีเดียวแล้วค่อย,ค,อยค่อยเพิ่มอย่างเงี้ยน่าจะใช่

แเวกไหมเนี่ยมันขึ้นอีกแล้วอืแเวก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 ตลอดเลยเออไม่ให้ข่าครับยังจะเข้ามาได้อีกเออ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  ไม่ได้ไปปีนเสาทีเดียวใช่วตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยหลังเข้าว้าวว้าวว้าวตายแล้วโอ้ยยังจะมีแรงอีก แล้วอยู่ตัวเดียวซึ่งเตะไปเลยเปิดมับมบมั่มั่มั่มฮับ pricing. โอเคม,มีกล่องตรงน,นู้นอืมว้ายว่ายว่ายว่ายลงน้ำไปลงน้ำจะทำยังไงกับพี่แน่นดีกันเนี่ย ปิดไฟก็จะเปิดไฟดีเอาปิดแล้วเปิดไม่ได้ดอ่ะเพื่อให้มันเงียบเชียบงั้นเอาเป็นดาวกระจุยอืมเอาดิเอาดิฮะฮะ ใ่เมื look, ่อลงไปต่โซนล่างมันลำบากก็โอเคประมาณเท่าไหร่อ่ะสิบห้าเหรอไม่หนาใจนี่มันประมาณยี่สิบมั้งเออเออเออประมาณยี่สิบเหรอถ้าประมาณยี่สิบสิบที่เหลืออยู่สิบไม่พอโอเคหมด หมดแล้วก็ทำใหม่ทำใหม่ได้ใช่ไหมได้ได,ได้โอเคแปดแปดสี่สามสองแล้วตะเม็ดแปดแปด ยังเออโอเคให้ร้อยเดียวโอ๊ะนี่เปิดกล่องขาว้วด้วยเจอโอเคได้แล้ว เปิดปุ๊บปุ๊บแล้วก็มันมิดเขียวมันคุ้มไหมเนี่ยไปปีนเสาต่อ มันเหนื่อยมันเหนื่อยอืมแล้วก็พี่แนนอุ้ยไปละเบิดระเบิดระเบิดระเบิด,บดอืมเอ้ไไม่ค่อยอยากลงมาชู่งล่างก็เพราะเงี้ย,อย,ดดยโอ้ยรถรถดังยิบอ้อ มันจะขนาดนี้แล้วอะนะนจะหมดแล้วออหมดแล้วไหนๆมันก็ดังขนาดนี้แล้วอนะ่ะเป็นประทัดแล้วกันนุ่นทางระเบิดนุ่น ระเบิดไปหนึ่งลูกโอเคเคลียตัวล่างๆาามันจะมีตัววิ่งมาเลยเอืม คัสีและตัวอะไรอ่ะตัวอาไรเอ๊ยเป็ดเป็ดในข้างในด้วยเหรอ ไหนถีบทีบันทีบันถีบรีเตรีเตรีเตมีนะโอเคเปิดข้างล่างปุ๊บต้องเคลื่อนไปเปิดข้างบน มันก็สูงเ,เลยสาสูงจิตเ็นอืออถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วก็งัดอืมเอ๊ะไม่มี ะไ, right. ไม่ไกลจากที่นี่ตรงไหนอะ่ะเขาบอกว่าไม่ไกลจากที่นี่แล้วตรงไหนเอ่ยตรงนน้นเหรอนน่นเสาไกลๆนน่นไม่ไกลแต่ไกลครับเงี้ย ปีนเฉยเลยฮึนายคงไม่อยากให้ทำอะไรผิดหวังงูใชไหมมีรั้วไฟฟ้าเถอ<ล>ะ <the tower. S 2> I think someone's inside. That will be Alexi. Probably his son Christoph. I find him tiresome. Don't let him stand in your <coughs> way. You've got to get inside and turn on the transmitter. I need to climb the tower. Why the hell would you want to do that? rise he asked me to rise <laughs> you don't look like one of his crew i'm fine i'll just radio back and tell rise that you wouldn't let me through what no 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 i didn't say that you want to climb fine go go <laughs> i won't do this anymore will you keep your voice down i don't care who hears me Christoph, what's wrong with you we're trying to stay alive here <laughs> ม uh, ือกันขู it, mm ่ก hmm. <c oughs> ันทให้ปีฟองไพอบานเสร็ก็ไปคุยกับลูกตรงนี้ปีนหวังว่าจะตัวเขาได้หวังว่า่เไว้ปีกับีนคุมนะนะกไอ้มาจ้ะจ้าตีนงัด เปิดป <Yeah. S 2> ึงมับัดเกี่ยวขวาทำไมต้องแปลเป็นว่าขวาด้วยต้องแปลเป็นขวาด้วยไม่เข้าใจ นีครับค่อยๆค่อยๆลงค่อยๆลงแล้วก็้าวว่าววแต่ใช้อะไรอ่ะ <c oughs> เออเจ็บตัวเฉยเลย Back at the tower. Hey, Craig, I got a second. I want to patch to somebody who really wants <laughs> to talk to you. <laughs> huh? Who? Is this <hums> Kyle Craig? Who wants to know? My name is Troy. I lead a small group of survivors over in Sector Zero. We call ourselves the Embers. Sector Zero's the Ember. โอเคครับอือแป๊บหนึ่งไปดูด้านค้าก่อนนะประมาณนี้โอเครับแล้วอะไรบราวน์ Did you think I would be satisfied so easily? <coughs> I have <plenty> to prove. <coughs> I'm really to the have them now, and then I'll come back and do whatever. <coughs> you get Anthazine when I say you get it, not one second before. But, as I have established, I am not unreasonable. Do all that I ask of you, and I will give you not one but two greats of <sighs> Alright, fine. What do you want me to do? คลิปน si e si ี้เสียงรบกวนเยอะแน่เลยมีทั้งเสียงรดเสียงนู่นเสียงนี่ดังดังดังอิบแอง ัช่วงกลางวันก็งี <mic toxic language> <owner>. ้ยเนาะเสียงโคตรจะดังเลยเอาเป็นว่าสำหรับพาร์ทในวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่เดี๋ยวจะเล่นต่อเลยเดี๋ยวถ้าชอบกดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์ให้ด้วยครับผมสำหรับพาร์ทนี่อกสวัสดีครับ ขุดมันเยอะทีา